โอเคทุกคน สวัสดีครับทุกคน สวัสดีผมอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สวัสดีผม take ที่3 take 3คนฟังไม่ผิด โอเคคนที่เข้ามาใหม่พี่ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะ ผมฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมฝากติดตามด้วยเด้ออ่ะวันนี้ผมจะมาสอนการ AFK STAR PASS นะใช่ฮะทุกคนอ่ะตัวที่คนต้องมีนะฮะอย่างแรกก็คือตัวที่ตีเร็วแล้วก็ damage แรงๆนะ ตัวไหนก็ได้จำเป็นต้องไม่จำเป็นต้องใส่ off ก็ได้นะ ถ้าผมเป็นเรื่องเป็นมิโดริยะคุณถ้าคนมีมิโดริยะมาผมก็ไม่จำเป็นต้องใส่ off ก็ได้นะครับ แล้วก็ ตัวที่จำเป็นต้องมีฮะจำเป็นต้องมีแบบจำเป็นจริงๆนะโซมะฮะโซมะครับใช่จำเป็นต้องมีฮะ หรือไม่ก็ตัวฮิวเลือดบ้านตัวอื่นที่ยืนพื้นได้นะฮะ นั่นแหละ นะครับอ่ะอย่างที่สามที่เราต้องทำตอนเนี้ยก็คือฮะทุกคน เข้าอินเทอร์เน็ตฮะแล้วพิมพ์ว่า tinytask.net นะฮะแล้วก็โหลด exe ไปเลย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์แล้วกันเดี๋ยวผมเผื่อทุกคนหาไม่เจอ เอา อ๋อนี่ไงขึ้นละขึ้นละอาคีปอ่ะผมกดดาวน์โหลดมาแล้วนะอันนี้ Discord ปุ๊บพอดาวน์โหลดปุ๊บมันจะขึ้นด้านล่างนี้ฮะแล้วก็กดเปิดไปเลย เนี่ยแล้วก็เข้า Roblox ของเราต่อ นะฮะ เอ้ย Roblox อ้าย ทุกคนให้เปิดโปรแกรมขึ้นมานะปุ๊บให้ทุกคนนะฮะปรับอย่างแรกนะโปรแกรมให้ทุกคนกดปุ๊บมาฮะ เลื่อนมาอย่างแรกที่ต้องปรับเลยครับกด Always on top ครับ ปุ๊บ Always on top เสร็จปุ๊บเรามากด set speed ครับ speed ไปที่200 speed 200 หรือ 150 ก็ได้แต่ผมแนะนำให้เป็น 200 ให้ปรับอันเนี้ยเปิดอันนี้เรา control playback จะเป็นการเล่นเล่นต่อเนื่องฮะแล้วก็ record dating ก็เอ้ย recording hotkey ก็ปรับเป็น F8 playback hotkey ก็ปรับเป็น print screen ฮะทุกคนนั่นแหละครับ แล้วก็เดินทางมายัง Infinite ของเราเลยนะครับทุกคน ผมพูดจริงผมถ่าย take 3นะพูดจริงผม take 4 take 5นั่นแหละเนี่ยฮะ Star Pass ผมน่าจะรับได้แล้วแหละจริง เนี่ยรับเลยละรับอ๋อ อ๋อ อ๋อฟูดไม่เหลี่ยมอ้ายเว้ย เอ้ยได้สุ่มแคปซูลเว้ย เอ้ยเดี๋ยวมาขึ้นทีละนิดเดียวเหรอเพิ่งรู้เนี่ย อ่ะเราเข้าสู่เนื้อหากันดีกว่ามาเรามาดีครับทุกคน คนครับวิ่งเข้ามาเลยฮะวิ่งเข้ามาตรงนี้ครับแล้วก็กดตรงด่านน้องไก่นะ แล้วสตาร์ทไปเลยฮะนั่นแหละสตาร์ทเลยใช่ นะทุกคนพอทุกคนเข้ามาแล้วนะฮะทุกคนเตรียมนะ โอ้ยผิดด้าน โอเคผมจะจำลองว่ามันอยู่ด้านนี้นะผมจะจำลองว่ามันอยู่ด้านนี้ แต่ว่าทุกคนเล่นด้านเมื่อกี้ก็ได้เล่นด้านเมื่อกี้ได้หรือเล่นด้านนี้ก็ได้มันเป็นได้ทั้งสองด้านนะทุกคนแต่ว่ามิโดริยะจำเป็นต้องวางตรงกลางนะแต่ว่าผมจะจำลองไปด้านนี้ทุกคนเข้ามาปุ๊บให้กด Extreme ฮะแล้วก็กด คูณ3ฮะให้มันเล่นจบๆไปเลยก็ได้เว็บเนี้ยให้มันเล่นจบๆไปเลย นะฮะแล้วก็แบบอันนี้เลยผมจะหันหน้าด้านนี้นะผมจะหันหน้าด้านนี้ไว้ ทุกคนถ้าหันหน้าไปอีกด้านก็ได้นะหรือว่าหันหน้าไปด้านนี้ก็ได้แต่ผมจะหันหน้าไปด้านนี้ผมไม่สนผมจะหันหน้าไปด้านนี้นะครับทุกคน คือเนี่ยปล่อยให้มันแพ้ไปเลยก็ได้ฮะทุกคนตอนนี้ <laughs> ไม่ได้ปล่อยให้มันแพ้ ปล่อยให้มันจบเกมไปเลยฮะแล้วก็ นั่นแหละฮะ รออย่างเดียว รอจนกว่ามันจะแพ้ฮะ รอยาวๆเด้อจ้า วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วเขาวิ่งมาแล้วเขาวิ่งมาแล้วสองคนสองคนเนียน <laughs> ชนบ้านเราไปแล้วสองทีไม่แตกด้วย ผมไม่แน่ใจว่าวิธีนี้สามารถใช้กับคนเวลน้อยได้หรือเปล่าแต่ถ้าคนเวลน้อยผมแนะนำให้อัพโซมะนะสำหรับใครที่เวลน้อยจริงๆแต่ว่าปกติอาจจะเป็นคนเวลสูงก็แล้วแหละมา AFK นะทุกคนหลังจากพี่แพ้ปุ๊บใช่ไหมให้ทุกคนกด เดี๋ยวรอเวลาขึ้นนะทุกคนรอเวลาขึ้น เวลาขึ้นแล้วให้ทุกคนนะฮะกด record ครับกด record กดปุ๊บแล้วก็กดตรง play replay ยาวๆเลย replay กดจนกว่าเวลาจะหมดครับกดเวลาจนกว่าเวลาจะหมดใช่ นะฮะ กดจนกว่าเวลาจะหมดเลยครับ แล้วเรามาดูกันดีกว่าถ้ามันหันหน้าไปด้านหน้าผมจะทำด้านหน้าแต่ถ้ามันหันหน้าไปด้านหลังผมก็จะทำไปด้านหลังเหมือนเดิม อ่ะเนี่ยหันหน้าทุกคนมันเป็นแบบนี้นะ อ่ะให้ทุกคนฮะ เข้ามาครับกด Extreme ครับ กดคูณ3หรือคูณ2ของทุกคนนะฮะแล้วก็กดวางโซมะเลยฮะเว็บแรก นั่นแหละฮะแล้วก็รอ เราต้องการให้มันบูทเลือดให้ได้เยอะที่สุดครับเนี่ยบูทเลือด30ฮะ30จริงดิเว็บแรก อ่ะรอไปครับทุกคนรอไป รอเว็บ2จะได้เงินมา250 750ให้คนวางมิริยาครับ วางเลยนี่ฮะทุกคนหลังจากนั้นก็ให้ทุกคนกลับมาที่โซมานะฮะแล้วก็ อัพยาวๆครับอัพยาวๆยืบอัพยาวๆอัพยาวๆอัพยาวๆไปเรื่อยอัพยาวๆไปเรื่อยจนกว่ามันจะขึ้นเว็บต่อไปโอเคขึ้นต่อไปนะทุกคนปล่อยนะฮะ ปล่อยเลย ปุ๊บปิดเลยนะปิดเลยนะปิดแล้วปุ๊บ พอปิดปุ๊บกด playback เลยครับอ่ะดูมันจะเล่น ชุบชุบ ชุบอ่ะนี่ฮะทุกคนเห็นไหมมันเล่นเองนะเนี่ยผมไม่ได้กดเลยนะ อย่างไง โซมาจำเป็นนะฮะจำเป็นนะขอเน้นว่าโซมาจำเป็นนะฮะทุกคน อ่ะผมให้กด speed 200เพราะเดี๋ยวมันจะไม่ทันอัพโซมานะผมไม่รู้ว่านี่ขนาดผมกลัวว่ามันจะไม่ทันอ่ะผมก็ต้องจำเป็นที่จะต้อง รอฮะรอมันว่ามันจะวาง อันนี้ได้หรือเปล่า รอมันจะสามารถฮิวเลือด จนถึง wave 14ได้หรือเปล่า ถ้าจริงเรา AFK ถึงแค่ wave 14ก็พอนะทุกคน โอเครอยาวฮะตอนนี้ก็แบบรอว่าเราจะสามารถชนะได้หรือเปล่า สวย นั่นแหละคูณ3นี่ยังไงมีคูณ3กดไปเลยฮะ 2,000 ผมปล่อยมันเล่นเองนะเนี่ย นี่แล้วก็ใกล้จะอัพได้ละ ยังชิวครับเพราะไม่ได้ระยะมันตีเร็วนะแบบไม่ต้องกลัวหรอกทุกคนถ้ามีไม่ระยะชิวละโอเคปล่อยโซนะทุกคน ยาวๆระยะเคลียร์เว็บ อ่ะแต่ powerful มาหลุดมาไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัว เราตั้งใจให้มันชนบ้านเลยปล่อยมันชนบ้านไปฮะ เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว มาวิ่งมาแล้วทุกคนวิ่งมาแล้ว ชาวบ้านไปไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวแพ้ไม่ต้องกลัวแพ้นะ ระยะเด้อจ้าสำหรับวิธีนี้ผมแนะนำนะถ้าใครเวลน้อยอ่ะให้อัพโซมะเยอะๆเลยฮะให้มันแบบบวกเลือดเยอะๆเพราะว่าเวลาฮิวเลือดบ้านมาจะได้ฮิวมาทีเยอะๆผมเริ่มมามีเลือด 1,000 เป็นไปได้ก็ถ้าอัพโซมะทันได้ก็จะดีเหมือนกัน นะแนะนำให้เลือด100ขึ้นนะส่วนตัวถ้ามันทำก็ได้ให้มันเลือด 1,000 อ่ะ เห็นไหมชนปล่อยมันชนบ้านเลยอ่ะ นี่ฮะเลือดบ้านเราก็จะลดประมาณเท่านั้น เราไม่ต้องกลัวแพ้ครับเราไม่ต้องกลัวแพ้ <laughs> อย่าใจเสียอย่าใจเสีย มันเป็นแผนมันเป็นแผน เป็นไงทุกคนนี่ powerful มาเว็บ14แล้วเราจะแพ้เว็บ14หรือเปล่า หรือจะแพ้เว็บหน้าเนาะ เจอเว็บ14เว็บแล้วทุกคนเว็บ14ละ แพ้ไม่เป็นไรนะจริง เบะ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 ไม่แพ้ต่อฮะต่อ ให้จบเร็วที่สุดที่ผมทำมาได้นั่นแหละเอาจริงผมว่า work ด้วยเพิ่มด้วย 1,000 นี่คือแบบ oh my god ว้าว นี่เป็นครั้ง ไม่ใช่ครั้งแรกนี่ทำมาหลาย take เหมือนกันนะแต่ว่าบางรอบก็ลืมนู่นลืมนี่ผมขอโทษนะคนที่แบบ ลงคลิปช้าหนึ่งเพราะว่าผม มีน้องคนหนึ่งเขาขอมาผมก็เลยทำให้ผมก็เลยทำให้ได้ละอันนี้ก็จะแพ้แหละผมว่าเว็บนี้ นะคน Star Pass ก็ขึ้นนะเดี๋ยวทุกคนมาดูฮะ Star Pass ไปขึ้นหรือเปล่า นี่คนเสร็จไปเรียบร้อยครับได้ตัว EXP นี่กด EDP ให้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวแบบเราจะออกไปให้ทุกคนดูนะเดี๋ยวเรารอมันจบก่อนรอมันจบก่อนเผื่อว่ามันแบบไม่กด replay เล่นให้ ไม่ต้องกลัวฮะทุกคนชนะได้แบบได้ Star Pass แน่นอน เชื่อผม มีคูณ3ก็ชิวครับ มีคูณ2ก็เตรียมกด cancel ในกลุ่มไว้เลย บอกแค่นี้แหละ อุ๊ย นะทุกคนนี่เรามาดูกันนะเข้ามาแล้วเขาหมุนหมุนหมุนเมาส์แล้วหมุนเมาส์หมุนเหมือนพี่เลยหมุนเหมือนพี่เลย มาเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเขากดอะไรก่อนเขากดอะไรก่อนเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วจริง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 ใครกดกด X ตีมทันด้วยนี่เป็นไง ทุกคน เสร็จแล้วครับแค่นี้แหละทุกคนอ่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะ ผมจะทำการ ผมทำการเซฟทิ้งไว้นะผมจะทำการเซฟทิ้งไว้ว่าผมต้องการมาก ผมจะตั้งชื่อไฟล์ว่า farm star pass ผมเซฟไว้ตรงนี้แล้วกัน อะไรว่าไอ้เดสก์ท็อปนะแล้วก็ตั้ง ว่า star pass 001 new ผมตั้งไว้ละ star pass new 001นี่คนนี่แหละ star pass new 001แล้วก็เล่นได้ปกติแล้วเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมมันเล่นได้ปกตินะ แต่ว่าเห็นไหมทุกคนวิระยะวางปกติเลยอ่ะ น่าทุกคนเดี๋ยวเราไปดู Star Pass ดีกว่าตอนแรกกับตอนนี้ นะออกมาดู Star Pass กันดีกว่า มาดูหรือเปล่าจะขึ้นหรือจะไม่ขึ้น ดูกันดีกว่าแต่ผมรับประกันว่ายังไงก็ขึ้นเว้ยผมเชื่อมั่นในตัวผมเชื่อมั่นในตัวผม ใครอยากให้ผมสอน ในมือถือผมไม่แน่ใจว่าสอนในมือถือได้หรือเปล่าผมก็ไม่เคยใช้มัน ในมือถือใช้ยากอยู่อะ แต่ถ้าใครอยากให้ผมสอนในมือถือก็บอกได้นะผมอาจจะพยายามจะสอนให้แต่ว่ามือถือผมกากกว่าอาจจะคิดอยู่ก่อน ทุกคนมาละโอเค อ่ะขึ้นนะขึ้นนะ Star Pass ขึ้นนะทุกคน โอเคงั้นก็คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครอยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์ไว้ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะผมไปละทุกคนไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคนบ๊ายบาย จุ๊บมั่วไปละ